สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่หัวหินนะ กับวันนี้เดี๋ยวขอไปกับวันนี้นะคะ ลูกหลับอยู่หลับอยู่ หลับ โอ้ยตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วเห็นไหม Wake up
Uh-huh.
Wake up
No way.
น่ะ ไม่ยอมตื่นอีกเห็นไหมดื้อดื้อบอกให้ตื่นได้แล้ว
Wow. Don Maybe.
เอ๊ะจูบด้วย จักรจี น่ารักปะล่ะ เอ๊ะจักรจีมัน
Can I do though?
เฟอร์บี้จะ เรียนรู้นิสัยของเราจากน้ำเสียงของเรานะคะ คือถ้าอยากให้มันเป็นแบบเชื่องเชื่องไม่ก้าวร้าวก็จะแต่แบบว่าต้องลูบหัว ใช่ ร้องเพลงเห็นไหม ว้าวฟี่เมื่อคืนเปิดเพลงทั้งคืนเลย
Na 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 na.
อ่ะ
Utai. What's up?
What's up จักรจีจักรจี จักรจีเห็นไหมเห็นไหม